แป๊บหนึ่งเข้าสู่โลก Minecraft แป๊บหนึ่ง Desert Desert วันนี้ผมสร้างบ้านอยู่ในทะเลทราย ก็จะสันโดษอะเออเราเดินทางนะครับอ่าเราเดินทางมาจากตรงนู้นไกลมากถึงตรงนี้นะครับผมพอดีว่าอัดคลิปไปด้วยแหละ แต่ก็พูดตรงว่าคลิปมันไม่ค่อยออกจะดีคลิปมันไม่ค่อยดีก็เลยอัดใหม่เลยแม่งเลยดีกว่านะครับผมประมาณนี้ขอกราบสวัสดีนะผมนะดีๆดีต้อนรับกับช่วงของเราครับช่วงที่ชื่อว่าเล่นไปแล้วก็คุยไปนะครับผมโอ้โหรายการนี้เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้หายไปนานมากนะหายไปแบบหายไปเลยนะคือหายไปแบบหายไปเหมือนไม่ทำนะแต่จริงแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะครับเพราะว่ามันต้องแบบมีเรื่องจะพูดมีเรื่องจะเออ blah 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 หรืออะไรประมาณน่ะเออแล้วก็มีนะเรื่องประเด็นของเอออะไรวะล่าสุดเลยเนี่ยนี่ก็เป็นดราม่าเลยไอดีไอคอนใช่ไหมดีไอคอนเนี่ยก็เป็นกรณีที่ผมใช้คำว่าผมเข้าใจนะคนลงทุนอ่ะเพราะว่าพวกเขาอ่ะก็คงอยากจะแบบผมเข้าใจคนโลภอ่ะพูดตรงอ่ะที่ผมผมผมขอโทษเลยผมขอโทษเลยแต่ผมเข้าใจคนโลภเพราะผมเคยโลภมาก่อนนะกรณีของซิปแม็กไงคลอเป็นสายเลือดเลยนะครับออกมาน้ำตาซึมเลยโอ้ไม่น่าเลยเหี้ยซิปแม็กไอสัตว์ทำกับกูนี้ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยแล้วสุดท้ายแล้วก็อย่างก็เป็นไปตามกฎไหมของคนตื่นทำที่พูดเอาไว้ก็คือมันมีเกิดอ่ะเดี๋ยวมันก็มีดับอ่ะเดี๋ยวเรายกเรื่องคนตื่นทำไว้ก่อนเราจะมาพูดเรื่องของเรานะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเนี่ยเริ่มไล่ล่าความฝันของผมแล้วก็คือการเป็นเทรดเดอร์ก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นเทรดเดอร์ที่แบบทดลองเทรดทดลองผิดลองถูกผิดซ้ำผิดซากแล้วก็ปัจจุบันนะผมก็ยังมองว่าก็ยังเป็นคนแบบนั้นอ่ะผิดซ้ำผิดซากไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซากหมายความว่าผมก็ยังทดลองอะไรใหม่ๆอยู่ที่จริงแล้วก่อนนั้นเนี่ยผมยอมรับแล้วว่าผมตัวเองอ่ะไม่มี stop loss นะครับไม่เคยมี stop loss เลยคือไม่ใช่ไม่เชื่อว่าต้องมีแต่แค่คิดว่าจะมีไปทำไมก็เลยทดลองเลยเมื่อเราไม่เชื่อว่าการมี stop loss ดีอ่ะเราก็ทดลองเลยเราก็ทดลองขั้นสุดอ่ะแบบสุดจริงๆนะสุดจนกูแบบไอ้เหี้ยเลยครับนะคือผมพูดเลยว่าใครที่ไม่เชื่อว่ามี stop loss ได้ดีเนี่ยต้องฟังผมแล้วคุณจะได้ทางหออย่างชัดเจนและถามว่าพี่ผมไม่กล้า stop loss อ่ะคุณต้องกล้าถามว่าทำไมต้องกล้ารู้ไหมถ้าคุณไม่กล้าวันเนี้ยวันหนึ่งมันจะบีบให้คุณ stop loss เองเว้ยมันจะบีบให้คุณมีหรือมันจะบีบให้คุณออกปรากฏว่าผมเลือกที่จะมี stop loss อ่ะนั้นผมจะอยู่ต่อเพราะว่าเขาบีบผมแล้วบีบคือเขาบีบให้ผมมี stop loss ผมอยู่แบบเก่งๆเลยไหมผมต้องตอบว่าไม่ผมอยู่ได้แบบกระจอกกระจอกเลยจริงๆผมก็เลยต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ทำให้ผมเห็นหลายอย่างว่าสิ่งที่ผมทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยมีทางแก้ไขมันทำให้เราเนี่ยแบบรู้สึกเลยว่าเออตัวเองต้องหาทางแก้ไขแก้ไขยังไงแก้ไขตรงนี้ยังไงแล้วตัวเองก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกตัวเองว่าเออต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องคิดมากหรอกเพราะถ้ายิ่งคิดมากอ่ะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้อ่ะคือศูนย์เว้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนเว้ยที่เพิ่งล้มเว้ย ผมก็ล้มผมขาดทุนมาเยอะมากแล้วผมก็ปล่อยวางแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็ขาดทุนแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็เริ่มใหม่ผมทำอย่างนี้ประจำเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรมากไปกว่านั้นได้อีกจนปัจจุบันนี้ผมใช้คำว่าผมเริ่มมั่นคงแล้วเริ่มใหม่จนมั่นคงอ่ะมั่นคงหมายความว่าผมแทบจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเริ่มมั่นคงจริงเพราะว่าก่อนเนี่ยไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองมั่นคงรู้สึกว่าตัวเองเหวี่ยงต่อให้ขาดทุนหรือว่าได้กำไรเนี่ยตัวเองก็จะบอกตัวเองเออมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นใครที่ที่จะเริ่มเข้ามาในวงในในอาชีพเทรดเนี่ยผมว่ามันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายมันเป็นอาชีพที่แบบคุณจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหนื่อยเฮ้ยอยู่หน้าจอคอมมันเหนื่อยตรงไหนมันจะเหนื่อยนะถามเลยคุณว่าทำไมทำไมกูเหนื่อยวะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยอะไรวะแต่คุณจะบอกสุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจอ๋อกูเหนื่อยใจเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าอาชีพเนี่ยผมว่าใครๆก็ทำได้เว้ยผมอยู่ในตลาดผมก็พูดเลยว่ามันมันไม่เข้ามาเลยดีกว่าแต่ผมเข้ามาแล้วอะแล้วผมก็ตั้งมั่นแล้วว่าตัวเองอ่ะจะ ทำเป็นธุรกิจให้ได้ ไม่ต้องเป็นธุรกิจหลักหรอก เป็นธุรกิจรองก็พอแล้ว มันไม่มั่นคงเลยเว้ย อาชีพลงทุนแม่งแม่งแม่งคืออาชีพไม่ไม่ไม่มั่นคงเลย มั่นคงของผมคืออะไร คือหนึ่งสิ่งนั้นต้องไม่หายไปจากโลก มันคือตัวโบรกเกอร์ มันคือตัวโบรกเกอร์เว้ยที่เรากลัวว่ามันจะหายไปเว้ย ก็นั่นแหละหลายอย่างมันก็มีสิทธิ์หายไปได้ แต่การหายไปเป็นเรื่องปกติจริงๆถ้าโบรกหายไปเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะ โบรกเกอร์หายไปเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะหาเงินไม่ได้อีกแล้วไง แต่ถ้าโบรกเกอร์มันหายไปจากโลกนี้แล้วก็คือมันก็จบไง คือมันก็แบบ มันก็จบ ต่อให้ทำแทบตายสุดท้ายก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราสามารถควบคุมมันได้ แค่บางอย่าง จริงผมว่าแค่บางอย่างนั่นแหละ โอเคครับผมนะ เจอกันครับ บ๊ายบายไปละยี่สิบไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ย